มาดูกันนะครับ ต้นนี่โดนเข้าไปก็ทำหน้าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับทั้งเจาะยางทั้ง ลำตัวแต่ยกนี้ออกมาเดินเบียดแล้วครับ ขยับเข้าไป ค่อยๆขยับไม่รีบไม่ร้อนมีสายหน้านี่โอ้หวดหนักๆเลยครับเกี่ยวได้ หรือว่าจะเบียดปล้ำในอย่างเดียวตีได้หรือเปล่านะครับโอ้สบายสบายก็กดแขนไล่แขนดีด้วยครับ
นี่ครับไล่แขนแบบนี้เพชรโพนงามตีไม่ได้ครับ สบายๆวันนี้ต้องถือว่าใช้ความเก๋าทุกท่วงท่าครับอ้าวครับตบฮุกซ้ายเพชรโพนงามเสียบซ้ายเข้ามาสบายๆพยายามล้วงลำตัวครับอ้าว ลุ้นกันไปครับ เอาเตะขวามาเพชรโพนงามโอ้โดนชนขวาโอ้ลูกนี้แม่หวาดเสียครับจังหวะดึงหลบแข้งครับ
โอ้ไม่
ดึงไม่หลบนี่อันตรายเหมือนกันพี่อาลี
ดูว่าไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับสบายสบายมาชกในเกมตั้งรับมีตีแข้งแล้วก็มีหมัดคอยโต้ตลอดแต่ว่าเพชรโพนงามไม่สนพยายามจะเบียดปล้ำในแต่ว่าช้าไม่ได้นะครับตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ยก3มาแล้วยกเพชรพายงามไอ้ วันนี้ต้องเดินครับจะไปใจเย็นไม่ได้ครับพยายามเดินแรกเดินบวก สบายๆกลับเป็นฝ่ายตั้งรับก็ตอนนี้ไม่ชัวร์ไม่ออกครับสบายๆเป็นฝ่ายเลือกเป้าครับ ปล่อยให้เพชรโพนงามเดินหน้าเข้าไปหาเอาละครับแข้งซ้ายเสือป้ายซ้ายโต้ขึ้นมาจากสบายๆครับเอาเสียบซ้ายจับศอกขวาก็สบายๆแม่วันนี้แกมาหลากหลายครับสบายๆ
ดู โอ้โห คอยไล่แขนสับศอกแล้วก็มีแทงเข่าโต้หนักๆด้วยนะครับเอาละครับดูว่าเพชรโพนงามเข่าอาชีพพยายามจะเบียดแต่เกาะไม่ได้นี่ก็ลำบากเหมือนกัน แล้วก็สบายสบายก็เลือกออกเก๋าด้วยนะครับไม่รีบไม่ร้อนนะครับเลือกเน้นๆนะครับ ทั้งแข้งทั้งหมัด โดยเฉพาะวงในนี่มีไล่แขนแล้วก็สับศอกเลยครับ
นี่นะครับเหยียบซ้ายมาเพชรโพนงามต้องใช้วงในเป็นหลักครับ สบายๆตอนนี้เลือกเอาแล้วครับดึงโชว์สายตาเตะซ้ายคืนมาสับศอกซ้ายเข้าไปอีกแม่จังหวะแกฉายนี่มาเป็นชุดครับสบายๆ เพชรโพนงามไม่สนใจครับจับในได้เด้งเข้าขวาเข้าไปเอาละครับใช้ความหนุ่มความสดให้เป็นประโยชน์ครับวันนี้ทางดับเพชรโพนงาม เดินหน้าลุยต่อครับ
ต้องชนอย่างเดียวนะครับนี่นะครับเอาละครับเบียดเข้าไปถ้าถอยนี่ไม่ได้นะครับชนเข้าไปยังได้ลุ้นนะครับได้ใหญ่ด้วย เพชรโพนงามเบียดโอ้สบายสบายก็คอยไล่แขนเอาไว้วงใน ถ้าไล่ไม่อยู่เมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องเลยนะครับเพราะว่าเพชรโพนงามนี่เวลาแทงก็แทงเจ็บเหมือนกันครับ
เอาละครับยังต้องลุ้นกันยาวๆครับมวยคู่นี้ แพ้ชนะอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ เพชรโพนงามเดินหน้าลุยต่อขยับขยับเข้าไปหาอ้าวพยายามทัดมาลาด้วยศอกซ้ายครับสบายๆเอาเตะขวาเข้าไปอีกไล่แขนมามัดในสุดเสียบซ้ายครับเพชรโพนงามมาแล้วครับเพลงเข่าเริ่มจะทำงานมาเหมือนกันครับ เอาแลกไปครับหมดยกที่3ครับหมดยกที่3เสมอครับมวยคู่นี้มาครับยกที่4เริ่มต้นขึ้นมา
เอาละครับเล่นเกมเดินแล้วครับเบียดเข้าไป ดูจังหวะการไล่แขนเอา ดูตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยเพชรโพนงามโอ้โห มาโดนบิดเหลี่ยมแล้วก็ตามน้ำไปอีกหนึ่งดอกนะครับ ต้องเดินให้เร็วนะครับ โอ้วันนี้มาเล่นฝีมือเลยนะครับสบายสบายคอยตั้งกำแพงหน้าโอ้ยเอาคืนเหมือนกันนะครับเกี่ยวแล้วก็แทงโต้มาเลยครับวงในเริ่มจะติดเครื่องแล้วนะครับตีได้ทุกท่าตีได้แรงๆเหมือนกันโอ้เอาละครับล็อกแล้วก็ตีได้เจ็บๆด้วยครับชุดนี้
เอาแล้วโอ้ตอนนี้เพชรโพนงามล็อกได้งามๆแล้วก็เสียบได้หลายหลายดอกด้วยกัน สบายๆเริ่มจะหนีไม่ออกครับจำเป็นต้องแลกดูว่าจะต้านไหวหรือเปล่าสบายๆเพชรโพนงามตอนนี้ เปิดเกมชนตลอดครับเอาจะได้เสียบซ้ายมาแล้วครับเพลงเข่าจากเพชรโพนงามเริ่มจะบรรเลงอีกครั้งหนึ่ง โอ้ลูกนี้แม่สบายๆนี่เสียหลักอีกแล้วแม่ดูว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
โอ้ดูว่าชกได้ถูกทรงนี่แหละครับตีเข้าไปยกสี่เครื่องร้อนแล้วนะครับวงในตีไปเรื่อยโอ้โหเวลาจับแทงนี่น่ากลัวเลยนะครับแต่ละเม็ดยกนี้สบายสบายโดนเข่าไปเยอะเยอะเหลือเกินครับชุดนี้ตีไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห กระทุงไม่เลี้ยงเลยครับชุดนี้
โอ้โหดูว่าจะรอดไหมแล้วก็สบายๆเริ่มจะขมคอตอนนี้เริ่มจะไม่สบายสบายเหมือนชื่อแล้วครับเพชรโพงามเดินหน้าลุยต่อไปไหนไปด้วยเสียบซ้ายทะลายกำแพงเข้าไป อ้าวแล้วแม่สบายๆตอนนี้โต้ไม่ค่อยจะทันสั้นแล้วครับ
โอ้โดนถึงตัวตลอดแบบนี้นะครับเบียดล็อกตีจับได้เมื่อไหร่ที่เป็นเรื่องตีตีโอ้โหกระทุงไปเรื่อยนะครับโดนเข้าไปหนักๆนี่ทำได้จะออกอาการยุบไปดื้อๆเลยครับ
นี่แหละครับ ไปเหยียบสายไฟเส้นไหนเข้าไปครับพี่อาลีช็อตไปเฉยๆครับสบายๆเอาละครับ พยายามมัดในสู้เพชรโพงามตอนนี้ดูว่าเร่งแล้วก็ดูว่าจะผ่านได้หรือเปล่าครับตอนนี้ แม่สบายๆนี่ยุบไปเฉยๆครับ
พยายามจะใช้ความเก่านะครับไล่แขนแทงแล้วคาเอาไว้ด้วยเอาสบายสบายแทงขวาเพชรโพนงามก็ไม่สนนี่นะครับโดนตั้งกำแพงเอาไว้ก็แทงทั้งตั้งกำแพงนี่ โอ้โหบิดเหลี่ยมล้มกิ้งไปอีกเอาเลยครับแฟนมวยท่านรองนี่เฮกันสนั่นแล้วครับมาถึงตอนนี้
เอาละครับมาสบายๆกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งแม่จังหวะนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับสถานการณ์บนสังเวียน โอ้ยลูกนี้แม่ไปเสียหลักอีกแล้วเพชรโพนงามโอ้โหต้องบอกว่าหลายช็อตหลายอารมณ์ของมวยคู่นี้ครับผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบตลอด
โอ้โห บรรยากาศอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ดูแล้วน่าจะเบียดกันถึงชิงดำเลยนะครับสถานการณ์ที่พลิกไปพลิกมาตลอดคู่มวยใหญ่ๆก็จริงนะครับแต่ถือว่าชกกันสนุกเร้าใจนะครับแฟนมวยนี่โอ้ชื่อไปโดนแข้งซ้ายดอกนี้อีกนะครับเอาละครับเพียงต้นยกก็ยังมีเวลานะครับพยายามจะเบียดจะชนปล้ำใน นี่นะครับอยู่ได้ด้วยเหลี่ยมดูจังหวะการไล่แขนนะครับแต่เริ่มเกาะได้ตีได้นี่มาเป็นชุดเอาเลยครับโอ้โห ยังพลิกได้อีก8ตลบแล้วครับ
<laughs> เอาเดินต่อครับเพชรพลงามใช้เข่าให้เป็นประโยชน์ส่วนสบายๆก็พยายามใช้หลักเหลี่ยมครับตบออกข้างระหว่างแข้งซ้ายมาแล้วครับเพชรพลงามเสียบซ้ายเข้าไป เกาะในไล่แขนล็อกเสียบซ้ายโอ้โหมาแล้วครับเพลงเข่ายังเติมได้เรื่อยๆครับเพชรพลงาม
โอ้
แรงดีไม่มีตกครับ
ทนไปเรื่อยนะครับเรียกว่าอยู่ได้ด้วยเหลี่ยมได้เชิงแล้วนะครับสบายสบายดูจังหวะการตั้งโอ้โห มาดูนะครับได้เหลี่ยมไอ้โอ้ยเหลี่ยมนี่เหลือหลายจริงๆนะครับเล็กกว่าก็จริงครับ
โอ้ยมาแล้วครับผัดกันได้คนละอย่างมีดีคนละอย่างได้ดีคนละแบบครับเพชรพลงามเดินหน้าลุยสบายสบายตอนนี้ไม่ปะทะด้วยเอาถีบซ้ายเข้าไปเสียบซ้ายเพชรพลงามจับในได้โอ้จังหวะเสียบยังไม่มีครับแต่งตัวช้านิดนึงครับวันนี้เพชรพลงาม
โอ้โหเรียกว่าเดินช้าไม่ได้เลยนะครับสบายสบายนี่ดูจะมั่นอกมั่นใจดูวงในดูจังหวะการล็อกแขนเอาไม่สนแล้วครับก็ยังตีไปเรื่อย โอ้โห เวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งเลยนะครับ
นี่นะครับเปิดโอกาสให้เพชรพลงามเสียบซ้ายเข้ามาครับ สบายๆตอนนี้เลือกเป้าเพชรพลงามโอ้ตรงนี้เสียบในได้ไม่ชัดเจนเดินหน้าลุยต่อครับเวลายังพอมี เพชรพลงามไล่จี้ไล่ต้อนต่อ สบายๆเสียบซ้ายแล้วล็อกในเอาไว้เอาละครับเสียบซ้ายก่อนจากอีก
โอ้โหมาได้เก๋าได้เหลี่ยมนะครับกระตุกนิดเดียวนี่ ดูนะครับแล้วก็มั่นใจแล้วด้วยคุมเกมนะครับไม่ปะทะแล้วโอ้โหในช่วงการยกที่4นั้นเนื้อเลยนะครับเพชรพลงามตีเข้าไปในชุดใหญ่ๆทำท่าไม่รอดแต่ปลายยกนี่มัดโดนความเก๋าของสบายสบายครับขยับเข้าไป
นี่แหละครับ
โอ้ยดูนะครับ เชื่อว่าคู่นี้ไม่แน่นะครับอาจจะมีภาค2ครับ
เจอได้เลยครับเจอได้เลยครับมวยคู่นี้ใครจะเชื่อว่าปลาย กลางยกที่4นี่สบายๆจะกลับมาได้ครับ สุดท้ายแล้วนี่แหละครับ มวยไทยอะไรก็เป็นไปได้ครับอยู่ที่การแก้เกมอยู่ที่ลูกแก้ลูกกันครับ
เอาละครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับพยายามเดินก็จริงแต่เรี่ยวแรงนั้นลดน้อยถอยไปอย่างเห็นได้ชัดไปแล้วนะครับเพชรพลงาม สบายสบายคุมเกมนะครับ มั่นใจนะครับมีขยับหลอก ตั้งกำแพงเอาไว้โอ้โห วันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับ จากมวยเดินเตะต่อยแรงๆวันนี้มาเล่นฝีมือก็ได้นะครับมีลูกเตะลูกคาขยับออกซ้ายออกขวาไปเรื่อย ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการเดินรวบรวมใบคะแนนนะครับแล้วก็หันไปชูมือให้สบายสบาย เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลย